สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เนี่ยอากาศร้อน มากๆ แต่จริงๆมันก็ร้อนอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ ทุกช่วงเลยฝ้ายเลยคิดว่าเราน่าจะมาทำของกินคลายร้อนสักเมนูหนึ่งที่แบบหน้าตาน่ารักน่ากินทำง่ายๆ และที่สำคัญค่ะ กินแล้วต้องสดชื่นสุดๆด้วย มีเมนูหนึ่งที่อยากจะทำมากๆค่ะ มันก็คือพุดดิ้งค่ะ คือปกติเนี่ยส่วนใหญ่เวลาทำพุดดิ้งเขาก็จะชอบใช้เป็นนมสดใช่ไหมคะ แต่ว่าในวันนี้เราจะมาทำพุดดิ้งคลายร้อน ฉะนั้นนมที่เราจะมาใช้เนี่ยจะต้องเป็นนมที่กินแล้วสดชื่นฝ้ายเลยจะทำเป็นพุดดิ้งนมเปรี้ยวค่ะฝ้ายก็จะใช้นมเปรี้ยวดัชมิลรสต่างๆนะคะ มาทำเป็นตัวเนื้อพุดดิ้งค่ะ แล้วก็อีกอันนึงที่ขาดไม่ได้นะคะ แผ่นเจลาตินค่ะฝ้ายเตรียมแก้วใส่พุดดิ้งมา 3 ใบนะคะ วันนี้เราจะทำกัน 3 รสค่ะ สตรอเบอรี่ ส้ม แล้วก็บลูเบอรี่ค่ะ แก้วที่ฝ้ายเตรียมมาเป็นไซส์ประมาณนี้นะคะ เลยว่าจะใช้นมสักครึ่งขวดค่ะ หรือ 200 ml มาเทใส่ภาชนะที่สามารถเข้าไมโครเวฟได้ค่ะ เพราะว่าเราจะเอานมไปอุ่นก่อนนะคะหรือเพื่อนๆจะอุ่นในหม้อเตาแก๊สก็ได้ค่ะ เทลงไปเลย เข้าไมโครเวฟสักแป๊บหนึ่งนะคะ แค่นาทีเดียวให้นมอุ่นเฉยๆ ระหว่างนี้นะคะ เราก็เอาเจลาตินแผ่นนี้ค่ะ มาแช่ในน้ำเปล่านะคะ ให้มันนุ่มๆ แค่แป๊บเดียวนะคะ พอเจลาตินมันนุ่มหรือว่าอ่อนตัวแล้วเนี่ย เราก็บีบๆน้ำออกให้หมด ก็เอามาใส่ในนมที่เราอุ่นไว้เมื่อกี้นี้ค่ะ คนจนมันละลายเข้ากันหมดเลยนะคะ ที่เราต้องเอานมไปอุ่นก่อนก็เพราะว่ามันจะได้มาละลายผสมกับเจลาตินได้แบบเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ จะได้กลายร่างเป็นพุดดิ้งได้นั่นเอง เราก็จะมาเทใส่ภาชนะพุดดิ้งของเรานะคะ โอ้ ถ้าอยากให้มันเนียนๆก็ตักฟองออกนิดนึงก็ได้ค่ะ ฟองฟอดเลยอะเสร็จแล้วเราก็เอาไปเข้าตู้เย็นนะคะ ถ้าอยากให้มันเซ็ตตัวเร็วๆเนี่ยแนะนำให้แช่ช่อง freeze เลยค่ะ เดี๋ยวฝ้ายจะทำเพิ่มอีก 2 รสนะคะ นี่ค่ะพุดดิ้ง 3 รสของเราฝ้ายก็เอามาแช่ช่อง freeze ไว้นะคะ รอสักพักหนึ่งให้พุดดิ้งเซ็ตตัวค่ะ แช่ตู้เย็นไปประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ ตอนนี้พุดดิ้งเราก็ได้เซ็ตตัวเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปเราก็จะมาแต่งหน้าพุดดิ้งด้วย นี่เลยค่ะวิปครีม แล้วก็ผลไม้ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะกับเมนูคลายร้อนของเรา คือออกมาหน้าตาดูดีกว่าที่คิดไว้นะ ขอเรียกว่า fruity pudding แล้วกันนะคะ WIRI fruity pudding ทำง่ายมากค่ะเพื่อนๆ ลองทำดูนะคะ
ให้ดูแบบใกล้ๆ ดึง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 ชวับ
มันเป็นรสนมเปรี้ยวเลยนี่แหละค่ะ แต่จะเป็นเนื้อนุ่มๆ เด้งๆ แล้วก็เย็นๆ ถ้าเพื่อนๆได้ลองทำตามนะคะ อย่าลืมแท็กไม้ไฟดูด้วยค่ะใน Instagram หรือไม่ก็ Facebook ค่ะ และกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย